ประสบการณ์การไปสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลก ไปคนเดียวด้วย แล้วก็คือไม่ได้จ้างไกด์ไม่ได้จ้างลูกหาบคือไปคนเดียวจริงๆ เครื่องบินลำนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องบินที่พี่วาตื่นเต้นที่สุดที่ได้ขึ้น เพราะว่ามันเป็นลำที่น่าจะเล็กที่สุดในชีวิตตั้งแต่นั่งมามีแอร์หนึ่งคนนะคะ แล้วก็มีผู้โดยสารประมาณไม่ถึง ยี่สิบ คนอะคือน้อยมากๆ คือมองหน้ากันแล้วจัดโต๊ะกินข้าวร่วมกันเป็นวงกลมได้เลย แล้วคือที่นั่งอะก็คือเป็นแบบติดริมหน้าต่างนั่งเดี่ยวๆนะคะ แล้วก็ใกล้กับคนข้างๆมากนะคะ จนแบบพี่วาแบบเผลออุทานคนเดียว ร้องไห้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนข้างๆก็คือได้ยินหมดมันมันไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยอะค่ะเหมือนเราอยู่ในห้องเล็กๆร่วมกัน คือฉันนั่งหน้าสุดด้วยความแบบโอ้ยอยากเห็นวิวชัดๆก็เลยนั่งติดกับคนขับ คือที่นั่งพี่วาสามารถที่จะสะกิดไหล่นักบินแล้วก็ชวนกินข้าวได้เลย จำได้เลยค่ะว่าตอนที่ใกล้ๆถึงนี่แบบ แบบนั่งสวดมนต์ขอให้หนูรอด ขอให้หนูรอด แต่พอแบบตอนที่อยู่บนเครื่องบินอะแล้วหันไปเห็นยอดเขาเอเวอเรสต์โผล่พ้นมาจากเมฆคือแบบ ใจฟูอะแล้วจะบอกว่าค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ จากกาฐมาณฑุมาที่สนามบินแห่งเนี้ยนั่งแค่ประมาณ สี่สิบ นาทีอะแต่ค่าเครื่องบินอะพี่เอวาสามารถบินไปยุโรปจากกรุงเทพในราคาโปรได้เลยนะ ราคาสูงมากเพราะว่ามันอันตรายอะแล้วที่ฮายิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือตอนที่พี่เอวาเนี่ยเข้าไปยังด่านทางเข้าของอุทยานเอเวอเรสต์นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคือรอตรวจนะคะคนที่จะเข้าไปเดิน ซึ่งสิ่งที่เจ้าหน้าที่บอกกับพี่เอวาคืออะไรรู้ไหมคะ คุณอะคุณไม่จ้างไกด์ไม่จ้างลูกหาบหน่อยเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าฉันน่ะชอบพูดคนเดียว งั้นก็ขอให้คุณโชคดีอย่าหายไปแบบคนพวกนี้แล้วกันนะ ฉันไม่อยากติดรูปตามหาคุณ โอ้โห เป็นการพูดให้กำลังใจที่ดีมากๆเลย ใครอยากรู้อะไรอีกเม้นถามได้เลยนะคะ พี่เอวานึกไม่ออกต้องค่อยๆนึกเพราะมันผ่านมา สามสี่ ปีแล้วอะ